สวัสดีครับ ช่อง leeming Show นะครับ จบไปละยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพนะฮะ เมื่อคืนนี้leemingตื่นมาดูครึ่งหลังตามเชิงนะครับ แล้วก็ได้เห็นเกมสเปนนะครับ ยิงประตูแซงอังกฤษนะฮะ อังกฤษมาโดนกลอนแล้วก็ตีเสมอจากโคพาเมอร์นะฮะ แล้วก็โดน ยิงใน ห้า นาทีสุดท้ายนะครับ งานนี้ก็เลยทำให้ทีมชาติสเปนนะครับ เป็นแชมป์ยูโรมากที่สุด สี่ สมัยนะครับ เท่าๆกับที่ทีมชาติอังกฤษก็เบิ้ลรองแชมป์นะฮะ ตำแหน่งอื่นๆครับ นักเตะยอดเยี่ยมโรดี้นะครับ ทีมชาติสเปนที่เล่นได้อย่างโดดเด่นตลอดทัวร์นาเมนต์แม้จะบาดเจ็บใน รอบชิง นะครับ ก็สุดยอดมาตั้งแต่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ละนะครับ ดาวรุ่งยอดเยี่ยมใน รามิลยามาลนะครับ คนนี้เนี่ยนะครับ ก็กลายเป็นนักเตะดาวดวงเด่นนะครับทำแอสซิสต์มากที่สุดต่อการเล่นยูโรหนึ่งสมัยนะครับ ถึงสี่แอสซิสต์ แล้วก็เป็นแอสซิสต์นัดชิงชนะเลิศด้วยนะครับ ยิงได้หนึ่งประตู พังสถิติเปเล่นะครับ ลุงเปเล่นี่เล่นนะครับ ฟุตบอลโลก สิบเจ็ด ปี สองร้อยสี่สิบเก้า วันใน หนึ่งเก้าห้าแปด ของฟุตบอลโลกนะครับ แต่ยูโรครั้งนี้นะครับ คุณยามาลเนี่ย สิบเจ็ด ปี หนึ่ง วันนะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วนอกจากนั้นครับ ดาวยิง นะครับ ก็ หก คนยิงแค่ สาม ประตูนะครับ แฮร์รี่เคน แม่ สุดผิดหวังครับ แฮร์รี่เคนนะครับ น่าเห็นใจ ดานิโอโม โคดี้กักโป จามาลมูเซียร่าจากเยอรมนี จอช มิคาลตันเช่จากจอร์เจีย แล้วก็อีวานชรานนะครับ จากสโลวาเนียนะครับ สรุปการเป็นแชมป์ของสเปนนะครับ ด้วยชัยชนะ เจ็ด นัดรวด แล้วก็ยิงไปถึง สิบห้า ประตูนะครับ ถือว่าสมศักดิ์ศรีสมราคาจริงๆนะครับนะในมุมหลีมิงเขาเป็นทีมที่มีเกมรุกเกมบุกที่ตื่นตาตื่นใจนะครับ การที่ เอ่อ เราดูบอลเอาแน่นอนตั้งรับเน้นเทคนิคเนี่ย บางทีมันอาจจะดูคลาสสิก นะครับ ถ้าดูละเอียด แต่ถ้าจะดูให้สนุกแล้วเนี่ย มันต้องบอกว่าน่าเบื่อนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะทำให้ทีมเนี่ยเน้นมาเล่นเกมรุกมากขึ้น แล้วก็ความ คงเส้นคงวาของเขานะครับอยากจะเห็นฟุตบอลยูโรหรือบอลโลกครั้งต่อไปนะครับสเปนเนี่ยจะมีเกมรุกที่ดี ใครจะหยุดเขาได้นะครับก็จะดูแล้วมีฝรั่งเศสเยอรมนีนะครับ แล้วก็ในอเมริกาใต้ก็จะมีอาร์เจนตินาอีกทีมหนึ่งแชมป์เก่านะครับที่จะทำให้ฟุตบอลโลกครั้งนี้มีสีสันมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตลอดเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับ ที่เราได้เห็นฟุตบอลดีๆนะครับได้ดูเกมสนุกสนานนะแล้วก็ ทำให้บรรยากาศของ ยูโรของฟุตบอลคึกคัก เมื่อมองเทียบกับทีมชาติไทยฟุตบอลไทยแล้วโอ้โห เราจะฆ่าทาบระดับโลกนี่ยากจริงๆครับต้องมีทั้งทักษะ ความสามารถเทคนิค แล้วก็สรีระนะครับซึ่งนักเตะบ้านเรานี่ยังตัวเล็กมากนะครับเมื่อเทียบกับยุโรปหรือเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นนะครับเอาละครับก็ ขอบคุณนะครับในยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ครบถ้วนกระบวนวัน leeming ยกให้ รอบชิงชนะเลิศครับก็เป็นเกมที่ดีมากเพราะว่ายิงไปสามประตูด้วยกัน ส่วนทีมชาติอังกฤษนะครับมาได้ไกลขนาดนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วนะครับเพราะว่าเขาโกงความตายมานะครับแล้วไล่ตีเสมอมาแต่แต่ว่าด้วยรูปเกมที่ ไม่เน้น entertain เน้นเอาแน่นอนเนี่ยนะครับ ถ้า เขาได้แชมป์โลกแชมป์ยูโรครั้งนี้นะครับแล้วทุกทีมเน้นมาตรฐานการเล่นในรูปแบบที่อังกฤษทำเนี่ยมันจะทำให้รูปเสน่ห์ของฟุตบอลถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงนะครับขอบคุณทีมสเปนด้วยนะครับนะขอบคุณ ฟุตบอลที่มีเสน่ห์ในเรื่องเกมบุกและการยิงประตูนะครับ สิบห้า ประตูในยูโรครั้งนี้ของสเปนและก็การได้แชมป์พร้อมกับ ตำแหน่ง นักเตะยอดเยี่ยมและก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมครั้งนี้ควรค่าอย่างยิ่งและน่ามองถึง สอง ปีข้างหน้าในฟุตบอลโลกว่าทีมกระทิงดุจะไปถึงแชมป์โลกได้หรือไม่นะครับขอบขอรับขอบคุณช่อง leeming Show นะครับสวัสดีครับผม
ไอ้มง ร้องเงเง ใช่ป่ะ ลุงเรืองเห่า มา มา แล้วเรมโบ้เห่า